เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมมิสเตอร์โบลิ่งนะครับคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการลง mod ภาษาไทยนะครับสำหรับเกม Stardew Valley ในเวอร์ชัน Android นะครับ คำเตือนนะครับ ตัว mod นี้ อาจทำให้ตัวเกมของคุณมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเกิดคุณยอมรับในความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะฮะก็มาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค สิ่งแรกนะครับ ที่คุณต้องมีเลยคือ1นะครับสมาร์ทโฟนของคุณก่อนนะครับ อย่างที่2คือคอมพิวเตอร์นะครับ คุณต้องมีคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ เมื่อถึงตรงนี้แล้วก็กด stop คลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดคอมของคุณไว้นะ เปิดคอมไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเค เมื่อเปิดคอมเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำในส่วนของโทรศัพท์นะครับ ใน part แรกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีในโทรศัพท์ของเราก็คือตัวเกมนะครับ Stardew Valley นะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน ES File Explorer นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นแอปฟรีนะครับ ไปโหลดได้ใน Play Store เลยนะ ก็ไปโหลดกันมาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดตัวแอปขึ้นมาใช่ไหมครับ ให้เรามาที่หน้า Home นะครับ หน้า Home แล้วก็กดไปที่แอปนะครับ แล้วก็ไปกดค้างที่ตัว Stardew Valley นะครับ ของหลายๆคนอาจจะเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ หาเอา ของผมมีนิดเดียวนะ ก็ไปกดที่ Stardew Valley กดที่สำรองนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นว่าสำรองแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ เราก็กด back ไป แล้วก็ไปที่ นี่นะครับ internal storage หรือว่าที่เก็บข้อมูลของคุณนะครับ ก็กดเข้าไป คุณก็จะเจอกับนี่ ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ที่มีชื่อว่า backup นะครับ สำหรับบางคนนะครับที่เปิดเข้าไปแล้วอาจจะไม่เจอ backup นะครับ ให้ลองไปค้นหาที่อื่นดูก่อนนะ มันอาจจะไปซ่อนอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ก็ลองหาดูนะครับ ถ้าหาไม่เจอยังไง เดี๋ยวลอง พิมพ์มาบอกผมนะ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ ก็ผมก็มาที่ backup นี้ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ตัว copy ของ APK Stardew Valley มาแล้ว เราก็ กดค้างที่ตัว APK นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เราก็กดคัดลอกนะครับ ทีนี้เราก็กลับไป วางตัว APK นี้ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ ที่คุณสามารถมองเห็นได้ง่าย ๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะวางไว้ใน SD card นะครับ แล้วก็ไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเวลาเอาโทรศัพท์ไปต่อคอมอ่ะ เราจะได้เจอโฟลเดอร์นี้ง่ายๆนะครับ เพราะมันอยู่ใน SD card นะครับ ผมก็มาวางไว้นะครับ นี่ทีนี้เราก็จะมีตัวนี้นะครับ Stardew Valley 1.00 เนี่ย อยู่ใน SD card ของเราแล้ว นะฮะขั้นตอนของโทรศัพท์ก็ จบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทำต่อในคอมนะครับ ก็เอาโทรศัพท์ไปเสียบคอมของคุณ นะ พอเสียบเสร็จแล้วคุณก็ไป Copy ตัว APK Stardew Valley เนี่ยออกมาไว้ที่คอมคุณก่อน นะครับ เอาละ เมื่อคุณ Copy ตัวAPK Stardew Valley ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้แหละนะ มันจะชื่อ Stardew Valley 1.00 เหมือนกันนะครับ พอคุณก๊อปมาใส่คอมแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนในคอมนะครับก็จะ สิ่งที่ต้องมีก่อนเลยนะครับที่ต้องพูดถึงก็คือตัว mod ของเรานะครับ mod ภาษาไทยนะครับสำหรับเกม Stardew Valley ในตรงเนี้ยถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปหา mod จากไหนหาไม่เจอก็กดไปที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ลิงก์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคเมื่อคุณมี mod ภาษาไทยแล้วต่อไปสิ่งที่ต้องมีคือโปรแกรม WinRAR ครับ โปรแกรมแตกไฟล์ WinRAR นะครับ รูปสมุด3ชั้นนี่นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับหาโหลดได้ตาม Google เลยนะใครที่ยังไม่มีก็ไปโหลดมาส่วนใครที่มีแล้วก็มาขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราคลิกให้เรา Copy นะครับ Copy ตัว APK Stardew Valley เนี่ยออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวเก่าอ่ะเป็นไฟล์ Backup เพราะว่าถ้าตัวใหม่เสียไปอ่ะจะได้เอาตัวเก่าไปลงแทนได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ก็ Copy Backup ออกมาแล้วเราก็คลิกขวานะครับที่ตัวใหม่เนี่ยที่ตัว Copy แล้วก็ไปที่ Open with นะครับให้เราเปิดไฟล์ด้วย WinRAR นะครับ พอเปิดออกมานะฮะมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ เราก็มาที่ Asset เหมือนเดิมนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็แช่หน้า WinRAR ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูที่ตัว mod ภาษาไทยของเรานะครับตัว mod ภาษาไทยของเรานี่นะครับ คลิกเข้ามาก็จะมีคำว่า content อยู่ข้างในนะครับคุณก็ คลิกลากมานะครับมาโยนไว้ใน WinRAR เลยมันจะขึ้นมาแจ้งเตือนอย่างนี้เราก็กดโอเคไป รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับนี่ อย่างนี้แปลว่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดตัว WinRAR ไปเลยแล้วก็ Copy ตัวไฟล์นี้นะครับ Stardew Valley กับตัว Copy เนี่ย เอาไปใส่ในโทรศัพท์ของคุณนะครับเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้หาง่ายๆนะครับ เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มากลับมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ของผมได้ใส่เอาไว้ในตัว APK ไทยนี่นะครับ เราก็จะมีตัว APK นะครับ อยู่นี่นะ แล้วก็คลิกติดตั้งไปเลย แล้วก็รอนะครับผมเหมือนเดิมนะครับติดตั้งทั้งหมด อนุญาตไปก่อน แล้วก็รอตัวมันติดตั้งให้นะครับทีนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลย แล้วก็มาดูกันนะครับว่าภายในเกมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจะลงมอดสำเร็จไหมกับตัว APK ตัวภาษาไทย แล้วก็การลงมอดนี้นะครับเซฟไม่หายนะครับบอกไว้ก่อนเซฟจะไม่หายนะครับนี่นะฮะ มัน สำหรับใครที่เข้ามาตอนแรกเอ๊ะทำไมยังไม่เป็นภาษาไทยไม่ต้องตกใจครับมาดูที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับที่เป็นรูปภาษาเนี่ยกดไปนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับตอนแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็กดไปแล้วก็มากดที่ภาษาไทยตัวมอดก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับตัวเกมแล้วก็เข้าไปที่โหลดเซฟเก่าของเราเลยนะอยากเล่นตัวไหนสมมุติผมมาที่ตัวนี้นะครับ Mr. Poring เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูนะครับว่ามันได้ผลจริงๆไหมหรือ ยังไงนะฮะ รอมันโหลดแป๊บนึงนะโอเค ไปดูกันนะครับว่า mod ภาษาไทยของเรา สำเร็จหรือไม่นะครับวิธีเช็คง่ายๆเลยนะ ก็วิ่งไปในเมืองก่อนเลยครับ เข้าเมือง นะ โอเคครับเข้ามาถึงในเมืองแล้ว วิธีเช็คว่าตัว mod ภาษาไทยเราอะลงสำเร็จหรือยังนะครับก็เข้ามาที่นี่เลยนะฮะ กดที่ประตูบ้านนะฮะนี่เห็นไหมครับจะเห็นว่ามันถูกล็อกนะครับ กลายตัวเกมกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ลองให้ดูอีกทีนะฮะ เผื่อไม่มั่นใจนี่นะครับตัวเกมกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับวิธีการลงมอดภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้นะครับถ้าผมสามารถแก้ได้นะถ้าผมสามารถช่วยได้ผมก็จะพยายามตอบให้ นะ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจหรือว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ